สมาคมส่งออกทุเรียนและผลไม้ยุคใหม่ร่วมถกแนวทางยกระดับการตรวจสอบสารเคมีเร่งพัฒนาการส่งออกทุเรียนไทยสู่ตลาดจีน ที่โดมจัดเลี้ยงวังปลารีสอร์ทตำบลท่าช้างอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีสมาคมผู้ประกอบการส่งออกทุเรียนมังคุดและสมาคมการค้าผลไม้ยุคใหม่จัดประชุมเพื่อหารือแนวทางการเพิ่มประสิทธิภาพในการส่งออกทุเรียนไทยสู่ตลาดจีนโดยมีนายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเข้าร่วมรับฟังและมีผู้ที่เกี่ยวข้องอีกหลายคนอาทินายพานุวัฒน์ไหมแก้วนายกสมาคมส่งออกทุเรียนไทยนายกมลภูมิพงษ์ไทยนายกสมาคมการค้าผลไม้ยุคใหม่นายกาวอีชินประธานกลุ่มบริษัทเครือ เค เอ เอฟ Group นายอุกฤษวงทองสาลีประธานหอการค้าจังหวัดจันทบุรีและผู้ประกอบการจำนวนมากเข้าร่วมด้วย นายพานุวัฒน์ไหมแก้ว นายกสมาคมส่งออกทุเรียนไทยกล่าวว่าที่ประชุมมุ่งเน้นการแก้ปัญหาเกี่ยวกับการตรวจสอบสารเคมี Basic Yellow ทู และแคดเมียมซึ่งเป็นมาตรฐานสำคัญในการส่งออกโดยผู้ประกอบการเสนอแนวทางการตรวจสอบตั้งแต่ในสวนเช่นเดียวกับการตรวจวัดปริมาณแป้งก่อนตัดทุเรียนเพื่อลดขั้นตอนลดต้นทุนและเพิ่มความมั่นใจให้ผู้บริโภคส่งเสริมห้องปฏิบัติการท้องถิ่นอีกหนึ่งข้อเสนอที่สำคัญคือการสนับสนุนให้มหาวิทยาลัยในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีที่มีห้องปฏิบัติการมาตรฐานเปิดพื้นที่ให้เอกชนเช่น Central Lab ใช้ในการตรวจสารเพื่อลดระยะเวลาในการส่งตัวอย่างไปตรวจในต่างจังหวัดซึ่งกระบวนการปัจจุบันใช้เวลาถึง สองถึงสาม วันเพิ่มความได้เปรียบในการแข่งขันกับเวียดนามซึ่งเป็นคู่แข่งสำคัญมีระยะเวลาในการจัดส่งสินค้าถึงจีนเพียง สาม วันทำให้ผู้ประกอบการไทยต้องเร่งปรับกระบวนการให้มีความรวดเร็วเพื่อรักษาคุณภาพและความเชื่อมั่นในตลาดโลกโดยมติในที่ประชุมได้ข้อสรุปว่าจะไม่อนุญาตให้มีการใช้หรือปนเปื้อนสาร บี วาย ทู และแคดเมียมโดยเด็ดขาดรวมถึงเห็นพ้องกันที่จะสนับสนุนมาตรการเร่งด่วนเพื่อแก้ไขปัญหาที่ส่งผลกระทบต่อการส่งออกซึ่งแนวทางดังกล่าวจะช่วยให้การส่งออกทุเรียนไทยมีประสิทธิภาพและศักยภาพเพิ่มขึ้นพร้อมสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคและนักลงทุนทั้งในและต่างประเทศอีกด้วย
เม็ดเลย คือเจ็ดโลมันก็ช่างให้เขาเออ มันบอกว่าทำ
ถ้าคว่ำ
เจ๊ เจ๊ถามว่า
มันมันแล้วแต่ความความล้มกับความชาวสวน ถ้าความล้มมันจะ
ไม่ใช่ค่ะชาว
พอมีเวลาไปวิ่งมาแล้วก็มาเติมพอตัดเสร็จก็เติม
ทำสิบล้อด้วย
ครับ ลูกน้องขับมั่งผมมั่งผมเอง
โอ้ โอ้ยยกขับเองเลยครับ
นู่นตัวนู่นกอง